สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับอาชีพนักบินค่ะ เราจะมาดูกันว่าอาชีพนักบินเนี่ยมีลักษณะงานแบบไหน มีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ และเราต้องเรียนจบอะไรถึงจะไปทำอาชีพนี้ได้นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าที่ของนักบินเลยนะคะ เรามาดูกันว่านักบินเนี่ยมีหน้าที่อะไรในการปฏิบัติงานค่ะ นักบินมีหน้าที่บังคับอากาศยานที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสาร ไปรษณียภัณฑ์ หรือสินค้า ควบคุมอากาศยาน ซึ่งทำการบินในเที่ยวบินตามตาราง หรือในเที่ยวบินเช่าเหมาลำ ศึกษาสภาพอากาศ ณ สนามบิน เส้นทางบิน บรรยาย สรุปแก่ลูกเรือ เฝ้าตรวจสอบเครื่องมือ เครื่องวัดที่ใช้ควบคุมอากาศยาน ตรวจความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ หรืออุปกรณ์ หรือเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยในการบิน และควบคุมเส้นทางบิน อาจเป็นผู้ควบคุมอากาศยานหรือกัปตัน ซึ่งรับผิดชอบลูกเรือทั้งหมด หรือเป็นนักบินผู้ช่วยซึ่งทำการบินภายใต้ความรับผิดชอบของผู้ควบคุมอากาศยานค่ะ ค่ะ ทุกคนก็รู้ไปแล้วนะคะว่านักบินเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของงานที่นักบินต้องทำกันค่ะ ลักษณะงานของนักบินนะคะคือ 1. กำหนดตารางการบินในแต่ละเดือน ว่าเราจะบินไปที่ไหนบ้าง เวลาใดบ้าง 2. ตรวจสภาพเครื่องทั้งภายนอกและภายในของเครื่องบิน ว่าพร้อมที่จะบินหรือไม่ 3. เตรียมพร้อมที่จะบิน รวมทั้งเริ่มติดต่อกับหน่วยควบคุมการบินทั้งในและต่างประเทศ 4. บินตามแผนการเดินทางที่เราได้วางไว้ จนถึงจุดปลายทางค่ะ 5. ขับเครื่องบินที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสาร ไปรษณียภัณฑ์ หรือสินค้า 6. ควบคุมอากาศยานให้อยู่ในเส้นทาง ซึ่งทำการบินประจำ หรือในเที่ยวบินเช่าเหมาค่ะ 7. สังเกตเครื่องวัดมิเตอร์ และเครื่องวัดประกอบการบินอื่น ๆ ที่ใช้ควบคุมอากาศยานค่ะ 8. ตรวจความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ ใช้เครื่องช่วยในการเดินอากาศ ควบคุมเส้นทางบินของอากาศยาน 9. อาจเป็นผู้ควบคุมอากาศยาน และรับผิดชอบในลูกเรือทั้งหมด หรือเป็นนักบินผู้ช่วยและอาจทำการบินภายใต้การควบคุมของผู้ควบคุมอากาศยานค่ะ 10. แล้วแต่ว่าเราต้องออกเดินทางกี่โมง มีระยะทางในการบินเท่าไหร่ ใช้เวลากี่ชั่วโมง ถ้าเป็นระยะทางที่ไกลต้องใช้เวลานาน ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันไปพัก เมื่อถึงที่หมาย แล้วก็จะได้ไปพักหรือเที่ยวบ้างค่ะ แล้วทุกคนอยากรู้หรือเปล่าคะว่า การเป็นอาชีพนักบินเนี่ยมีสภาพการทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะบอกให้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สภาพการทำงานของนักบิน นักบินจะใช้เวลาการทำงานตามกฎหมายแรงงาน และกฎของสถาบันอากาศยานโลก นักบินจำเป็นต้องทำงานในอากาศบนที่สูง แต่เดิมเครื่องบินได้ออกแบบโดยให้เครื่องยนต์บังคับการบิน ทำให้อาชีพนักบินเป็นอาชีพที่เสี่ยง ในปัจจุบันได้ออกแบบเครื่องบินให้ทุกอย่างควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ และมีระบบการบินที่ปลอดภัย ทำให้อันตรายการเสี่ยงในปัญหาเครื่องยนต์ลดลง ในการเดินทางนักบินจะทราบตารางการเดินทางล่วงหน้าเป็นเวลา 1 เดือน นักบินต้องรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารในระหว่างทำการบิน อัตราการเสี่ยงจะสูงมากเมื่ออยู่ระหว่างการบิน หรือการบินขึ้นและลงในสภาพอากาศที่ไม่ปกติ รวมทั้งการที่ต้องขับเครื่องบินในเส้นทางระยะยาวใช้เวลานาน อาจทำให้นักบินมีความเครียดและความเมื่อยล้าจากการบิน ในระหว่างการบินระยะยาว นักบินมีโอกาสพักผ่อนเป็นครั้งคราว เนื่องจากมีผู้ช่วยนักบินปฏิบัติงานร่วมด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน ค่ะ เราก็รู้ทั้งหน้าที่ลักษณะงานของนักบินไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาบอกเงินเดือนของการทำอาชีพนักบินกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อัตราเงินเดือนของนักบิน รายได้ของนักบินจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสายการบิน โดยรายได้ขั้นต่ำของนักบินที่บินในประเทศจะได้รับเงินเดือนประมาณ 28,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน หากเป็นนักบินที่บินในต่างประเทศ จะมีรายได้ตั้งแต่ 60,000 บาท ถึง 300,000 บาทต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 150,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่ะ แล้วการที่เราจะไปทำอาชีพนักบินได้นะคะ เราจะต้องเรียนจบคณะและสาขาต่อไปนี้ค่ะ 1. สถาบันการบินพลเรือน 2. คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาการบิน 3. วิทยาลัยการบินนานาชาติ วิชาการบริหารการบิน 4. สถาบันเทคโนโลยีการบิน วิชาการจัดการการบิน 5. สถาบันการบิน วิชานักบินพาณิชย์ 6. คณะการบิน วิชาบริหารกิจการการบิน ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยที่มีการเปิดสอนมีดังนี้ค่ะ 1. คณะการบิน สาขาบริหารกิจการการบิน มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียค่ะ 2. วิทยาลัยการบินนานาชาติ สาขาจัดการการบิน มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ และ 3 นะคะ สถาบันการบิน สาขานักบินพาณิชย์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำอาชีพนักบิน อันนี้นะคะเป็นเพียงแนวทางที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถตัดสินใจในการเลือกประกอบอาชีพได้ค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ